เฮฮาปาร์ตี้ม.6 เทป 1 action
ครับผมพระวงศ์โชติปัญโย ปัจจุบันอยู่วัดบางข้าวคงคาราม บ้านเมืองบางตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่บ้านดอนขี้เหล็ก ตำบลบ้านใจ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี 41190 ความใจที่มีอยู่ใน ที่ขณะเรียนอยู่หน้าบาลีสาธิตแห่งนี้ คือ เป็นห่วงน้องๆที่จบการศึกษาไปนี้ขอให้ตั้งใจเรียนต่อนะครับผม
เตธรรมโรนามสกุลมราศีบ้านเลขที่80หมู่9บ้านดอนตาลตำบลดอนไกอำเภอบุญรักษ์จังหวัดอุดรธานี <coughs> มีความรู้สึกต่อหมู่ที่เรียนนำกัน อยากให้หมู่ทุกคน จดจำไว้ว่าเฮายังฮักทุกคนหลายที่สุด ถ้าออกไปแล้วขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยและสวัสดิภาพ
ครับสวัสดีครับผมชื่อสำเนียงแสงทองสายสอนนะครับชื่อเล่นแสงครับวัดอยู่วัดพระชัยเชษฐาตำบลกวนวันอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เลขที่ก็คือเลขที่3ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6บ้านเกิดเมืองนอนเกิดอยู่ที่บ้านเลขที่76หมู่5บ้านนาสิงห์ตำบลนาสิงห์อำเภอเมืองอำเภอศรีวิไลจังหวัดหนองคาย เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ก็คือ 0831519518 ใช้ตลอดชีวิตครับเพื่อน
1 ม.6 action
สวัสดีครับ ผมสุขสวัสดิ์บุญคงนะครับ ปัจจุบันก็อยู่บ้านเลขที่104หมู่7บ้านดอนเจริญตำบลโพนสูงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ นะครับผมก็อย่างนี้ก็อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ก็เป็นวันสุดท้ายของคณะของผมแล้ว สำหรับผมนะมีความรู้สึกว่าดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสได้มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ และเพื่อนๆทุกคนก็น่ารักดีนะครับผมก็ขอฝากไว้ว่าบาลีสาธิตให้พ่อแม่ให้ชีวิตบาลีสาธิตการศึกษาของครับ
เฮฮาปาร์ตี้บาลีสาธิตม.6 action
สวัสดีครับผมสามเณรพีระมิดมิ่งด่านนะครับเลขที่5นะครับวัดชัยพรตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ม.6/1 นะครับสำหรับบ้านเกิดเมืองนอนนะครับบ้านดอนเจดีย์ตำบลโพนสูงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับเบอร์โทรที่ติดต่อได้ครับ0897093321นะครับ0897093321นะครับสำหรับความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนๆในห้องนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้ร่วมเดินทางนะครับมาคู่ทุกข์คู่สุขคู่ใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อำลาจากกันแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนโชคดีนะครับ
สมพงษ์เกษรนนท์ครับชื่อเล่นชื่อเอกครับ บ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านมาคุงบ้านเลขที่116เฮ้ยโมแมนเอาไหมบ้านเลขที่138หมู่ที่9ตำบลบ้านฝางอำเภอตะไคร้จังหวัดหนองคายนะครับ
ยังอ่านเลยนะ
เอายังอีก
พัทยานี่จักบาทเนี่ย
เอายังอีก
ผมไม่ใจ
บอกความในใจนะครับรู้สึกดีมากนะครับที่ได้มาเจอกับเพื่อนที่เฮี้ยอย่างพวกนายนะครับ สุดท้ายนี้นะก็ฝากไว้ว่าอย่าลืมกันนะเว้ย
ผมสามเณรชานนท์อินทชุบนะครับ นักเรียนชั้นม .6/1 เลขที่ 7 นะครับ ปัจจุบันผมสังกัดวัดยอดแก้วตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับภูมิลำเนาเดิมของผมนะครับ ผมเกิดที่บ้านดอนชิงยืนตำบลพลสูงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ บ้านเลขที่ 91/7 นะครับ ผมมีความภูมิใจและประทับใจมากนะครับ ที่ได้เรียนร่วมห้องกับทุกๆคนนะครับ ผมรักเพื่อนม .6 ทุกๆคนนะครับ
สวัสดีครับผม สามเณรทองดีเสียนานะครับชื่อเล่นชื่อปอนนะครับที่อยู่บ้านเลขที่30หมู่3ตำบลช้างอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย 43120ความในใจนะครับ ก็อยากบอกเพื่อนๆนะครับ บอกว่า รักเพื่อนๆมากครับ
เอาเดี๋ยวไปกันพูดมาเลย ครับเอาเหรอผมชื่อสามเณรประชาเนียมนันท์เล่นชื่อชาติบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านเลขที่212หมู่ที่5ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด รหัสไปรษณีย์45130นะครับเบอร์โทรที่สามารถติดต่อผมได้ 0874389637 และสุดท้ายนี้ผมก็มีความรู้สึกดีใจมากที่ได้มาเรียนแห่งนี้และ ก็ขอให้เพื่อนที่มาเรียนแห่งนี้จง ไปประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อในที่ที่ต่อไปครับ
กับผมสามเณรกิติศักดิ์ประทุมศรี สังกัดอยู่ที่วัด ผมชื่อจีครับผม ครับ สังกัดอยู่ที่วัดลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเหม็นปาก เสีย ยอดบิน บ้านเกิดเมืองนอนของกระผมคือบ้านหนองหมึกแซวตำบลคำสะอาดอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครรหัสไปรษณีย์47110ก็อยากจะบอกความในใจกับทุกคนว่า
ทำกับเราเลยต่อเลยวะ
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน ที่มาเรียนอยู่นะที่นี้
ไปหลายปาร์ตี้บาลีสถิตรุ่นที่ 25 ม.6 Action
สวัสดีครับผมสามเณรพลพลทัศน์นะครับ บ้านเกิดอยู่ที่บ้านเลขที่056นะครับตำบลปะโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับหมู่ที่5นะครับ วัดที่สังกัดอยู่ปัจจุบันครับวัดราชบูรณะตำบลปะโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็ในอนาคตจะว่าจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนเทคนิคนะครับ วิทยาลัยเทคนิคนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่จะบอกเพื่อนว่า คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับผมรักเพื่อนๆทุกคนครับ
ครับผมสามเณรอาทิตย์ศรีจุ้ยนะครับประวัติของผม อยู่ถิ่นฐานกันดารอยู่วัดอาพวนตำบลในเมือง จังหวัดหนองคายครับ บ้านเกิดคุณ บ้านเกิดบางนองผมอยู่บ้านเสื้อครับ
ในความเจริญ
สำหรับอาตมาภาพเองก็มีนามว่า สามเณรวิชาญจุนฟองปัจจุบันนี้สังกัดวัดอรุณรังสีตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เป็นนักเรียนชั้นม.6 เลขที่ 15 บ้านเกิดเมืองนอนก็เป็นคนมาจากจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ และก็สำหรับความรู้สึกที่มีกับเพื่อนๆก็รู้สึก ภาคภูมิใจที่ได้มาในสถานที่แห่งนี้ รู้สึกดีแล้วก็ ที่ได้เจอเพื่อนๆสำหรับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อ ก็ 0848368445 ติดต่อได้คุยได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตังค์เรื่องเดียวนะครับขอบคุณครับ
ผมนะครับชื่อสามเณร likhit yossrimuang นะครับชื่อเล่นชื่อท็อปนะครับ สำหรับตัวของผมเองนะครับบ้านเกิดเมืองนอนผมก็อยู่ที่บ้านสำเกียงนะครับตำบลนางิ้ว อำเภอสังคมนะครับจังหวัดหนองคายของเรานี่เอง นะครับโดยทั่วไปนะครับส่วนตัวของผมแล้วนะครับดูได้นะครับนี่นะครับคืออาชีพผม นะครับที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนี้ นะครับส่วนความในใจนะครับ ก็คือไม่มีอะไรมากครับ เพื่อน กูรักมึงว่ะ
สวัสดีครับผมสามเณรพนากรลุนอุบล ปัจจุบันสังกัดวัดสระแก้วตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ภูมิลำเนาเดิมผมก็อยู่ที่157หมู่7ตำบลดอนยะนางอำเภอพรเจริญจังหวัดหนองคาย ความรู้สึกที่ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า ผมจะยังรักและคิดถึงเพื่อนๆตลอดไปครับ
อะไรวะ สวัสดีครับผมชื่อสามเณรสัตยาโพคางครับชื่อเล่นชื่อว่าตั้มนะครับบ้านเกิดของผมอยู่ที่ บ้านกำแพงนะครับบ้านเลขที่106หมู่ที่2บ้านกำแพงตำบลนาสวรรค์อำเภอเมืองกาญจน์จังหวัดหนองคายนะครับผม จริงๆผมก็มีความในใจครับมาเรียนที่นี่ผมก็ภูมิใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าได้โอกาสดีๆจากทางโรงเรียนจากทางครูบาอาจารย์นะครับ ผมก็ขอ ฝากความหวังไว้กับรุ่นน้องๆรุ่น ที่เรียนจบไปแล้วครับ ตั้งใจเรียนดีกว่าจะเล่น
ครับผมสินชัยภูมิภาครับ สังกัดวัดปัจจุบันของผมก็ศรีเกตตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ เบอร์ที่สามารถติดต่อผมได้ก็ 0851993688 แล้วถ้าอยากจะไปเล่นบ้านผม เชิญได้เลยนะครับ ที่141หมู่2ตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดหนองคายครับ
มีวะ
ครับสวัสดีครับ
เทป1ม.6 action
สวัสดีครับผมสามเณรอนุสรณ์บุญกันครับปัจจุบันก็อยู่ที่บ้านเลขที่209/3บ้านบนทองตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ ผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนบริษัทศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ ตอนก็เรียนอยู่ชั้นม.6 ครับเทอมนี้เป็นเทอมสุดท้ายครับงั้นก็ขอฝากเพื่อนทุกคนครับที่กำลังจะจบชั้นม.6 ครับจำไว้ว่า มิตรภาพยังคงเดิมครับ
เทป1ม.6 action
สวัสดีครับผมสามเณรทองสุขปัจจมี ผมอยู่วัดศรีสะเกษตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายบ้าน ที่อาศัยอยู่ตอนนี้ก็คือ บ้านพรเจริญอำเภอพรเจริญจังหวัดหนองคาย
เบอร์โทรที่ติดต่อได้ 0872274275 ความในใจที่จะบอกกับเพื่อนๆสามเณร ผมรักเพื่อนๆครับขอบคุณครับ
สามเณรมงคลเงินทองนะครับ สังกัดวัดไทยสงฆ์นะครับบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านนาชัยตำบลดงบางอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ สำหรับผมมีเพียงเท่านี้ครับ
ชื่อชนะศักดิ์นะครับนามสกุลสุทธิบุตร ชื่อเล่นชื่อไอซ์ อยู่บ้านอยู่กรุงเทพ บ้านอยู่กรุงเทพนะฮะอยู่เมืองทองปากเกร็ดมีอะไรก็ไปหาได้
บอสอยู่ไม่กินนะ
เพื่อ อย่างว่า
เทป 1 ม.6 action
สวัสดีครับผมสำเนียงมณีเชียวผาวัด หายโศกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายรหัสไปรษณีย์ 43220 บ้านเกิดบ้านที่ 63 หมู่ 1 ตำบลเมืองหลงอำเภอเมืองหลงจังหวัดหนองคายรหัสไปรษณีย์ 43220 ความในใจที่มีต่อเพื่อนครับบอกว่าวันเวลาผ่านไปไม่ไกลกลับ มีแต่รับร้างจางหายสรรพสิ่งที่ใหญ่ของข้างกายก็สลายกันนิยามตามเวลา สวัสดีครับผมสามเณรเฉลียวมานะบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านนนสวรรค์ตำบลหนองแข้งอำเภอเมืองหลงจังหวัดหนองคาย สังกัดวัดไทยโศกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย มีความในใจอยากบอกเพื่อนทุกคนรักทุกคนครับ
สวัสดีครับกับผมสามเณรเตียงคำนะครับสุรินามสกุลสุริยาเลขที่ 39 นะครับ บ้านเกิดก็ที่บ้านในลังตำบลเมืองเฟืองอำเภอเมืองเฟืองจังหวัดเวียงจันทร์นะครับ ถ้าจะติดต่อก็ติดต่อที่บ้านเลยนะครับ ก็มีความรู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้พบเพื่อนๆทุกคนก็ ผมรักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับผมชื่อสามเณรล่องคำทองคูณครับ ผม อยู่เกิดที่บ้านเอกครับเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตครับ ก็ ผมอยู่ชั้นม.6 ครับทับ 1ครับ แล้วก็อยู่วัดศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ ผมสังกัดอยู่วัดราชบำรุงครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเช่นกันครับขอบคุณครับ
3 4 ไป
สวัสดีครับผมสำเร็จจันทร์ทองครับจันทิมาครับ
ปัจจุบัน
อยู่วัดบ่อหินครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
บ้านเกิดเมืองนอนมาจากไหน
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ ประเทศลาวครับอยู่เชียงขวางครับ เกิดที่บ้านนาโนครับเขตลาดม่วงเมืองแปดแขวงเชียงขวางครับ
รู้สึกยังไงเรียนที่
มีความรู้สึกที่พอใจมากครับที่ได้มาเรียนที่นี่ครับ
แล้วรักเพื่อนไหมมีอะไรบอกเพื่อนไหม
อ๋อมี ที่ผมได้มาเรียนที่นี่นะครับผมมีความพอใจในตัวเพื่อนทุกคนครับ
รักเพื่อน
ครับผมรักเพื่อนทุกคนครับ
สวัสดีครับผมสามเณรทองชัยนะครับ นามสกุลก็สิมวงศ์ครับ แล้วก็บ้านเกิดก็อยู่ที่ประเทศลาวนะครับประเทศลาวแล้วก็ บ้าน
เบอร์โทรก็ 087 0836744374 นะครับ แล้วก็ความในใจอยากบอกผมก็ผมรักเพื่อนนะครับ ผมมีความภาคภูมิใจมากครับที่ได้มาเรียนโรงเรียนแห่งนี้
เฮฮาปาร์ตี้รุ่นที่ 25 ม.6 Action
สวัสดีครับข้าพเจ้าชื่อว่าสำเนียงการจันทวงศ์ปัจจุบันอยู่บ้านนาสามเมืองในแห่งจะสังกัดวัดสู่หนองคายกับวัดดงมีไซตำบลมีไซอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับเบอร์โทรที่ติดต่อได้ก็ 00985600980 609 ครับขอบคุณครับ